ผมกำลังวางท่อใหม่นะครับกำลังเอาท่อลงนะครับตอนนี้2ชิ้นนะครับ2ท่อนเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าจะไหวหรือเปล่าครับไปดูได้เลยมา อยู่กับซานี่แล้วกันนะผมมา ก็วางค่อนข้างที่จะยากผมวางแบบสมจริงไง แบบเขี่ยให้สมจริงเลย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ เมื่อกี้เอาลงผิดทาง ไปไกลเกินเอาไม่ถึง นั่นไงชิบหายแล้ว ถูกทางแล้วถูกทางแล้ว ปึ๊บนี่มันต้องอย่างนี้ อ๋อคนดันมันดิ เอาออกก่อนดิดินตรงเนี้ย เอาออกก่อนเอาดินออกก่อน เอาดินออกก่อน เนี่ยมันทะลุเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเนี่ย ได้แล้วได้แล้วคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหขนาดไอ้ข้างในนี้ก็ยังมองไม่ค่อยชัดโอ้โหแม่งแท็กบังอีกดูดิ แท็กบังนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ปึ๊บโอเค เรียบร้อย เฮ้ยมึงกิ้งไปไหนล่ะโอ้ เอาลูกกิ้งไปไหนวะเนี่ย โอเคประมาณนี้ มันกิ้งว่ะคุณผู้ชมมันไม่ถลายอ่ะมันกลิ้งแทน มองไม่ค่อยเห็นว่ะ ตักดินออกก่อนนะมองไม่ค่อยเห็น อันนี้เป็นงานตลาดนะคุณผู้ชม งานตลาดงานตลาด ได้แต่ดินพระเจ้าเอ้ย อะไรวะได้แต่ดิน อันนี้ไปฝั่งนู้น อย่าล่วงก็พอนะถอยไปถอยมานี่อย่าล่วงก็พอนะ ล่วงก็ถือว่าซวยอยู่นะ โอ้ยชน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  โอ้ยเอาโหอะไรวะ แม่งล่วงเฉยเลย ปึ๊บอ่ะหักหักหัก โคตรลึกอ่ะคุณผู้ชม เอ้ยไม่ได้ว่ะ ผมแทงเอาโคตรลึกอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอ้มันลำบากจริงๆนะงานวางท่อเนี่ย อย่าให้มันหนีบมากนะถ้าหนีบมากมันจะกระเด็นนะครับ โอ้โหแล้วดู โอ้โหแล้วดูทางเดินโอ้โหพระเจ้า ทางเดินไม่เป็นทางเลย โอ้โหขุดเอาจนทางแบบเสียหมดเลยอะ ขุดเอาซะทางเสียเลยนะแม่ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ไม่เป็นไรครับ คนละทางก็ไม่เป็นไร โอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งลำบากใช่ไหมในงานอย่างนี้ฮะ โอเค ลำบากมากนะครับเอาตรงมันลำบากจริงๆนะครับโอเคเรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อย วางเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ลำบากมากลำบากมากคุณผู้ชม งานอย่างนี้ เดี๋ยวผมสั่งของก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมสั่งของมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม3 5 6เฮ้ยมันถูกหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยพระเจ้าเดี๋ยวผมว่าไม่ใช่ละอันนี้มันน่าจะของงานอื่นด้วยมั้งเนี่ย น่าจะของงานอื่นด้วยมั้งเราสั่งทีละอย่างดีกว่า คิดว่าน่าจะของงานอื่นด้วยนะครับ เอาของเรามันจ็อบ3มันน่าจะของงานอื่นด้วยนะครับ ไม่น่าจะใช่ของงานเราอย่างเดียว โอเคไปเดี๋ยวไปเอาของก่อนแล้วกันนะครับน่าจะของงานอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวมันมีงานชักล่องอีกนะเนี่ย นะครับผมยาวๆเดี๋ยวไปเล่นออนไลน์กันดีกว่านะครับเล่นออนไลน์ด้วย น่าจะของงานอื่นด้วยนะครับ โอ้ ไปครับไป จัดไปเลยครับจัดไปเลย อันนี้มันเป็นท่อเล็กนะผม จัดไปพี่จัดไป โอ้โหบุงกีบุงกีบุงกีจะคว่ำ ทุบเราปะเนี่ย ท่อ PVC วางตรงไหนครับอ๋อวางตรงนี้ได้ไหมครับได้ครับ สัดไปเลยครับเสียจับเลยครับ มา3ท่อนหนึ่งคุณผู้ชมโอ้โหจิ๊บจิ๊บเลยงานนี้ ไป ไปดันไปก่อนเพื่อนเลย ดันไป ดันไป อึ๊บ โอ้โหทะลุ ต้องเอาลงลึกๆอ่ะ ถ้าเป็น JCB เนี่ยมันจะดันแบบปื๊ดปัดปื๊ดปัดเลยนะครับ มันจะยกแบบง่ายเลยนะถ้าเป็น JCB นะ นี่มันเป็นซานี่ไง เอ้าแล้วมึงไปยกทำไมล่ะ หักโอ้โหแม่งทะลุอีก ทะลุฟัน ต้องเอาเข้าลึกๆอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทำโคตรนานอ่ะ โอเค โอเคครับผมเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวดูต่อนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวไปเล่นออนไลน์ก่อน